ครับผม สวัสดีครับ เป็นจั่งใดครับผม พ่อค้าแม่ขายกันนะครับ สำหรับหน้าฝนบ้านเฮาเดี๋ยวนี้นะครับ เข้าสู่หน้าฝนแบบเต็มตัวนะครับ สำหรับเดือนสิงหาคม โอ้ย พี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับหน้าฝนปีนี้หนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับผม อาทิตย์ก่อนที่ผมออกมาขายของนะครับผม ตกทั้งอาทิตย์พี่น้องเอ้ยนะครับ อาทิตย์นี้ออกมา 3 มื้อแล้วนะครับผม มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 นะครับ ต่อมื้อที่ 4 เตรียมตัวไว้นะครับผม ที่จะไปต่อสำหรับมื้อที่ 4 ก็เริ่มมีฝนตกรินแล้วครับ แต่ว่า 1 2 3 บ่ตกครับทุกคนนะครับ นี่นะครับ ชีวิตพ่อค้าก็เป็นจั่งซี้แหละครับ สู้ไปครับพี่น้องนะครับผม ชีวิตเฮานะครับผม ดิ้นรนไปนะครับ ขนขึ้นขนลงนะครับ มื้อนี้ก็เตรียมของไว้สู้มื้ออื่นนะครับ เฮ็ดหยังวะติ นี่ครับผม บ้านผมเอิ้นโต๊ะหรือแคร่หรือหยัง พี่น้องเอิ้นหยังนะครับ บางคนก็เอิ้นราวผ้านะครับ ส่วนผมเอิ้นราวผ้ากับแคร่นะครับ เฮาก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับ เพื่อมื้ออื่นเฮาจะบ่ได้กาง เฮาจะได้ลงของเลยนะครับ ของเฮาก็อยู่ห้องทางหลังครับทุกคน ตื่นเช้ามื้ออื่นนะครับ เฮาก็จะได้ขนของลงเลยนะครับ จัดขายกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวผมขายหยังแน่นะครับ พี่น้องนะครับ ผมขายเสื้อผ้าหน้าแพร ของใช้ในครัวเรือนนะครับ คุถังกะละมังนะครับ หม้อแหกแตกกระโปนะครับผม รองเท้าแตะ รองเท้าบูทนะครับผม ผมขายทุกอย่างแหละครับ เสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยนะครับ ชุดทำงานนะครับผม จะเป็นกางเกงขาสั้น กางเกงขายาวนะครับ มีจัดจำหน่ายขายกันนะครับ มื้ออื่นเช้านะครับ วันนี้นะครับผม สินค้าของผมก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคน เอาง่ายๆแหละครับผม ขายทุกอย่างนะครับที่ทุกคนใช้นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนผมนะครับ มาผู้เดียวนะครับผม มาเจ้าเดียวนะครับ บ่แม่นมาผู้เดียว สองคนอยู่นะครับ ปัจจุบันตัวพี่น้องอีกแล้วครับ เห็นยืนอยู่สอง ปัจจังว่ามาผู้เดียวนะครับ นี่นะครับ เขาเอิ้นว่ามาเจ้าเดียว โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกไปนะครับ พี่น้องนะครับ รีบขนแคร่ลงนะครับ ส่วนแม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดอาหารนะครับผม หน้าที่กางแคร่กางราวนะครับผม กางโต๊ะก็จะเป็นหน้าที่ของผม ส่วนมื้ออื่นเช้านะครับ ก็สิขนห้องหลังลงนะครับ เป็นของนะครับ สำหรับห้องหลังนะครับ ห้องหน้าขนลงเรียบร้อยนะครับ เป็นพลาสติกนะครับผม แล้วก็เป็นห้องนอนผมนะครับ ส่วนนอนก็นอนในรถแหละครับพี่น้องนะครับ สู้ไปเฮ็ดกินอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ดิ้นกันไปนะครับ เดี๋ยววิดหน้าฝนนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ทองของพ่อค้าแล้วครับ ทุกคนสู้กันไปครับ